สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง สิบห้า สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยมีอยู่จริงนะครับผมไปกันที่อันดับหนึ่งเลยนะครับผมต้นไม้ ซี คิว อาร์ นะครับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่และอายุยืนยาวที่สุดในโลกนะครับต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้นนี้มีความสูง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตนะครับและมีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง ยี่สิบหก ฟุตนั่นเองนะครับและยังมีอยู่จริงใน ซี คิว อาร์ National Park นะครับป่าไม้ต้นยักษ์โบราณที่อายุไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีอุทยานแห่งชาตินี้เขาโด่งดังในเรื่องความฮือฮาของต้นเรดวูดสายพันธุ์ ซี คิว อาร์ Tree นั่นเองนะครับและ General Sherman Tree นะครับต้นไม้ที่ใหญ่และมีอายุยืนยาวที่สุดในโลกและไม่ได้มีแค่ต้นเดียวแต่มีเป็นป่าเลยนะครับผมแม่พอพูดแล้วก็น่าอัศจรรย์จริงๆเลยนะครับผมผมนี่อยากจะไปดูจริงๆเลยอันดับสอง หมียักษ์หมียักษ์เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมและมีขนาดใหญ่ที่สุดในช่วงยุคน้ำแข็งนะครับหมียักษ์เป็นสัตว์ที่มีขากรรไกรแข็งแรงมากและมีความสูงถึง สี่จุดห้า เมตรและได้สูญพันธุ์ไปเมื่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีก่อนนะครับผมและเคยมีรายงานว่าผู้คนจำนวนหนึ่งเคยพบหมียักษ์ที่ตัวสูงกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ฟุตบริเวณข้ามมหาสมุทรคัมชัตคานะครับและรัฐ阿拉สกานะครับอันดับสาม เห็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Armillaria ostoyae เป็นอีกชื่อเรียกของเชื้อราสายพันธุ์ Humongous Fungus นะครับผม เป็นเชื้อราที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และยังสามารถแพร่กระจายได้มากกว่า แปดจุดสี่ ตารางกิโลเมตรเลยนะครับผม พบได้ในป่าแห่งชาติมอฮิเออร์นะครับ ในรัฐโอเรกอนนะครับผม อันดับสี่ เมโรสโทมิสนะครับหรือแมงดาทะเลนั่นเองนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเมโรสโทมาทานะครับเจ้าเมโรสโทมาทาเนี่ยจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมโรสโทมาทานะครับจัดอยู่ในสัตว์ประเภทไม่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์น้ำที่แบ่งออกได้เป็นสองอันดับได้แก่ยูริปเตอริดานะครับหรือแมงป่องทะเลนั่นเองนะครับซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วกับซิโฟซูล่านะครับหรือแมงดาทะเลที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยเจ้าเมโรสโมมาทานะครับได้พัฒนาแยกออกมาจากอาร์โทโพดานะครับกว่า สี่ร้อยแปดสิบ ล้านปีมาแล้วนะครับโดยตัวเต็มวัยจะมีขนาดใหญ่ถึง สองจุดห้า เมตรเลยนะครับใหญ่กว่ามนุษย์ซะอีกนะครับผมอันดับห้า วาฬสีน้ำเงิน วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกยุคปัจจุบันนะครับวาฬสีน้ำเงินเป็นวาฬบาลีนนะครับถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกวาฬสีน้ำเงินในขนาดปกติโดยทั่วไปแล้วจะยาว ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมตรแต่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมีความยาวถึง สามสิบเอ็ดจุดสอง เมตรน้ำหนักเมื่อโตเต็มที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตันเลยทีเดียวนะครับผมเฉพาะลิ้นก็มีน้ำหนักเกือบเท่าช้างหนึ่งตัวแล้วนะครับหัวใจวาฬตัวนี้เนี่ยมีขนาดเท่ารถหนึ่งคันเลยนะครับผมและเส้นเลือดบางเส้นกว้างขนาดที่มนุษย์พอจะลงเข้าไปว่ายน้ำได้เลยนะครับผมและครีบหางก็มีขนาดกว้างกว่าปีกของเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กซะอีกนะครับผมจัดเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับผมมีขนาดใหญ่กว่าไดโนเสาร์ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกนะครับปัจจุบันวาฬสีน้ำเงินเหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น ตัวบนโลกใบนี้แล้วนะครับผมก็ต้องช่วยอนุรักษ์กันนะครับผมและผมก็ได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมดูเกี่ยวกับวาฬสีน้ำเงินด้วยนะครับเป็นคลิปที่ถ่ายได้จากภาพจริงๆนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นไปชมกันเลยครับผม
What? Three days. Oh my God!
Oh my God! Oh my
No freaking way! Look, his belly. Look at the white.
Wow. Oh my God. I, I got that on video. All of it on video. All of it. Oh my God.
Dude, post that!
และไปต่อกับอันดับที่ หก คิงคองยักษ์หรือชื่อว่าไจแกนโทพิทิคัสนะครับ เป็นสัตว์ตระกูลลิงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันเคยอาศัยอยู่ในดินแดนที่ปัจจุบันคือ จีน เวียดนาม อินเดีย วานรเหล่านี้จัดเป็นลิงไร้หางขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกนี้เลย โดยชนิดที่ใหญ่ที่สุดอาจจะสูงขณะยืนสองขาถึง สาม เมตร และน้ำหนักเกือบ หกร้อย กิโลกรัมเลยก็เป็นได้ พวกมันกินไผ่เป็นอาหารนะครับ ฟอสซิลวานรเหล่านี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยลาฟอน โคนิกสวาน ที่ร้านขายยาจีนแผนโบราณ โดยชิ้นส่วนที่พบคือฟันและกระดูกบางส่วน ซึ่งถูกเชื่อว่าเป็นกระดูกมังกร และถูกบดเป็นผงเพื่อผสมเครื่องยา โคนิกสวาน ได้ตั้งชื่อฟอสซิลที่พบว่าไจแกนโทพิทิคัสนั่นเองนะครับ อันดับ เจ็ด เควสซอลโคเอตสัตว์ปีกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เควสซอลโคเอตอาศัยอยู่ในโลกเมื่อ หกสิบหกถึงหกสิบแปด ล้านปีก่อน เป็นสัตว์ปีกสายพันธุ์เทอโรซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีโลกใบนี้มาเลยนะครับผม ก็เจ้าตัวนี้เหมือนเป็นนกที่อยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับ เป็นสัตว์สายพันธุ์นกที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม อันดับ แปด The Great Barrier Reef แนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก Great Barrier Reef เป็นพืชหินปะการังที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่า สองพัน กิโลเมตร อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียนะครับ หรือตอนใต้ของทะเลคอรัน เริ่มตั้งแต่แหลมยอร์กซึ่งอยู่ไกลขึ้นไปทางเหนือของรัฐควีนแลนด์ ลงมาถึงบันเดเบิร์ก ทางตอนใต้ครอบคลุมดูแลพื้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางไมล์ หรือ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ของน่านน้ำรอบๆแนวปะการัง และแนวปะการังใหญ่แบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือแนวปะการังเหนือ Northern Reef หมู่เกาะวิสันเดย์อิสแลนด์ และแนวปะการังใต้ Southern Reef นะครับผม แนวปะการังมีสิ่งมีชีวิตมากมาย ทั้งปะการังชนิดอ่อนและปะการังชนิดแข็งนะครับ และมีสีสวยกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิดนั่นเองนะครับ ตลอดจนปลาและมีสิ่งมีชีวิตในทะเลต่างๆ อีก หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดเลยทีเดียวนะครับผม อันดับ เก้า รัฟเฟิลเซีย หรือที่รู้จักกันในนามบัวผุด สกุลบัวผุดเป็นสกุลของพืชเบียนที่เป็นพืชมีดอก มีสมาชิกประมาณ ยี่สิบแปด สปีชีส์พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย และฟิลิปปินส์ ถือว่าเป็นดอกไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร อันดับ สิบ นกยักษ์อาร์เจนตาวิส นกยักษ์ตัวนี้เป็นนกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกที่บินได้และเคยมีชีวิตเมื่อ หก ล้านปีก่อน ขนาดปีกเมื่อกางออกมาเต็มที่แล้วจะกว้างได้ถึง เจ็ด เมตร และเคยอยู่บริเวณเทือกเขาแอนดิสในอเมริกาใต้ รวมทั้งที่ราบปัมปัสในประเทศอาร์เจนตินา มันมีน้ำหนักพอๆกับเครื่องบิน Light Aircraft คือน้ำหนักกว่า หกสิบแปด กิโลกรัม อันดับ สิบเอ็ด กวางยักษ์ กวางยักษ์หรือกวางไอริสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูญพันธุ์ไปแล้ว กวางยักษ์ชนิดนี้อยู่บนโลกของเราเมื่อประมาณ สอง ล้านปีก่อน มีลำตัวสูงประมาณ สอง เมตร และเขาของมันมีความกว้าง สี่ถึงห้า เมตรเลยทีเดียว สาเหตุที่มันสูญพันธุ์เป็นเพราะว่าเขาของมันมีขนาดใหญ่ราว ห้า เมตร ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ช้าและหากินได้ลำบากนั่นเอง อันดับ สิบสอง ไททันโอโบอา ไททันโอโบอา เป็นงูที่ไม่มีพิษจำพวกโบอา ที่คล้ายกับงูเหลือมหรืองูหลาม มักพบได้ในทวีปอเมริกากลาง และเกาะมาดากัสการ์ในปัจจุบัน นักบรรพชีวินวิทยา เชื่อว่าไททันโอโบอา มีรูปร่างลักษณะและมีพฤติกรรมคล้ายงูอนาคอนดา โดยหากินในน้ำ ซึ่งอาหารของมันได้แก่จระเข้และปลาขนาดใหญ่ แต่ทว่ามันมีความยาวกว่ามาก โดยมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบสาม เมตร และอาจจะยาวได้ถึง สิบห้า เมตรเลยทีเดียว น้ำหนักของไททันโอโบอาหนักได้ถึง สอง ตัน โดยชื่อของมันเป็นภาษาลาติน แปลได้ว่างูยักษ์จากแซอาโฮน ซึ่งมาจากชื่อเมืองแซอาโฮน ซึ่งเป็นเมืองแร่ในประเทศโคลัมเบีย ซึ่งเป็นที่ที่ค้นพบซากฟอสซิลของมันเป็นครั้งแรก ซากฟอสซิลของไททันโอโบอาที่ค้นพบเป็นกระดูกสันหลังจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้น คาดว่าน่าจะเป็นของงูทั้งหมด สิบสอง ตัว ค้นพบครั้งแรกเมื่อปีคศ สองพันเจ็ด ซึ่งกระดูกสันหลังนั้นมีขนาดใหญ่กว่ากระดูกสันหลังของงูอนาคอนดามากนัก จากการวิเคราะห์และนำมาคำนวณด้วยเครื่องมือต่างๆ พบว่าไททันโอโบอา มีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีน เมื่อ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ล้านปีก่อนนะครับผม อันดับ สิบสาม ขนุน ขนุนเป็นผลไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ขนุนเป็นผลไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความยาวถึง เก้าสิบ เซนติเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบ เซนติเมตร โดยลักษณะของลูกขนุนในผลดิบจะมีเปลือกสีขาว หนามทู่ ถ้ากรีดจะมียางเหนียว ถ้าแก่เปลือกจะมีสีน้ำตาลอ่อน อมเหลือง และหนามจะคมขึ้นด้วย ภายในของขนุนจะมีซังขนุนหุ้มยวงสีเหลืองไว้ เม็ดอยู่ในยวง โดยดอกขนุนจะออกดอกปีละสองครั้ง คือในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคม และในช่วงธันวาถึงมกราคม นั่นเองนะครับผม แหมผมก็เป็นคนชอบกินขนุนอยู่ด้วยอยากกินเลยทีเดียว อันดับ สิบ สี่ถ้ำสวรรค์เป็นถ้ำในอุทยานแห่งชาติของฟองยาแก่บาง ประเทศเวียดนาม ถ้ำเทียนเดื่องหรือถ้ำสวรรค์ได้ชื่อว่าเป็นพระราชวังใต้ดิน ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สวยงาม สมคำล่ำลือที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวฟองยางแก่บางนะครับ โดยมุดผ่านปากถ้ำที่แคบๆเข้าไปข้างใน นักท่องเที่ยวจะได้อยู่บนวิมานดิน ซึ่งนายมาร์ตินฮอลลอย ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับถ้ำชาวอังกฤษเคยให้ความคิดเห็นว่าหากมีรายการพิเศษเขาจะจัดถ้ำสวรรค์ให้อยู่ในรายการนี้ ที่นี่มีหินงอกหินย้อยหลากหลายรูปแบบส่องประกายระยิบระยับเหมือนโดนแสงไฟที่นักท่องเที่ยวสามารถจินตนาการเป็นรูปต่างๆได้ นายเจินเองกวนชาวฮานอย ที่เคยไปเที่ยวฟองยาแก่บางนะครับ เขาเล่าว่าเมื่อเดินตามบันไดลงถ้ำเทียนเดื่องหรือถ้ำสวรรค์เนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าผมรู้สึกเหมือนได้สำรวจชั้นใต้ดิน ความสวยงามและยิ่งใหญ่ของถ้ำมันไม่สามารถบรรยายได้หมดนะครับผม มันเป็นหินงอกหินย้อยที่ธรรมชาติบันดาลให้เป็นรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงหรือบ้านเรือน ไม้ยกพื้น พระปางของชนเผ่าจาม รูปหงส์และพระแม่มารี ที่นี่มีหินงอกหินย้อยมากกว่าถ้ำฟองยา ปีหน้าผมจะมาเที่ยวอีกจะมาชมถ้ำอื่นๆด้วย นี่นะครับเป็นคนชาวฮานอยคนหนึ่งที่ไปเที่ยวถ้ำสวรรค์มาแล้วก็มาเล่าเรื่องราวอะไรพวกนี้นะครับผมและถ้ำสวรรค์นี่นะครับเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีการค้นพบมาเลยในปัจจุบันนะครับผมเพิ่มเติมของถ้ำสวรรค์นะครับภายในถ้ำมีความยาวราว สี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับแต่ปัจจุบันเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้แค่ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับในอนาคตยังมีการจะเปิดเฟสต่อไป นั่นก็คือเปิดให้เดินทางมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผมการที่ชมภายในถ้ำสวรรค์นะครับมีการจัดการค่อนข้างดีนะครับนักท่องเที่ยวต้องนั่งรถกอล์ฟจากที่จอดรถนะครับเข้าไปยังเส้นสู่ปากถ้ำหรือจะเดินเท้าก็ได้ แล้วต่อด้วยเส้นทางเท้าขึ้นไปยังทางเข้าปากถ้ำผ่านสภาพธรรมชาติอันล่มรื่นราว ห้าร้อยเจ็ด เมตรนะครับผมจากนั้นก็จะเป็นปากถ้ำเป็นปากทางเข้าถ้ำเป็นช่องเล็กๆนะครับให้มุดลงไปพบกับความสวยงามความมหัศจรรย์โดยภายในถ้ำมีเส้นทางไม้ที่ดูกลมกลืนทอดยาวไปตลอดเพื่อบังคับทิศทางให้นักท่องเที่ยวเดินไปตามเส้นทางที่กำหนดไม่เดินนอกลู่นอกทาง ป้องกันการเอามือไปสัมผัสจับหินงอกหินย้อยเพราะแตะแค่นิดเดียวหินงอกหินย้อยที่กำลังเจริญเติบโตจะสิ้นอายุขัยทันทีและนี่นะครับก็จบกันไปสำหรับถ้ำสวรรค์นะครับผมไปกันที่อันดับสุดท้ายเลยครับผมอันดับ สิบห้า แอมฟิซิโอเลียนะครับแอมฟิซิโอเลียเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสัตว์ชนิดนี้อยู่บนโลกของเราเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านปีก่อนเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มากโดยมีความยาว ห้าสิบแปด เมตรและมีกระดูกสันหลังยาวถึง สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ สิบห้า สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยมีอยู่จริงนะครับผมอ่านผิดพลาดประการใดผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเป็นความรู้ยังไงหรือชอบตรงไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผม